สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen และ
ชิครับผม
วันนี้เรากลับมากันอีก <laughs> แล้ววันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับ
ถุย
<laughs> Dead Space 3 นะครับ หลังจากที่เราได้ตามเอลลี่มาถึงในตึกใหญ่ๆ แล้วเราก็จะตามหาเธอต่อไปนะครับ
เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆแป๊บดิ
หืม
เอ้ยเอ้ยอยู่หน้าไฟอยู่หน้าไฟแต่แม่งไอแซคแม่งแข็งว่ะ
ฮะ
ไอแซคแม่งหน้าน้ำแข็งเกาะหน้าเต็มไปหมดเลย
เออใช่
เด็กว่ะไอเฮียไอเฮียมองไม่เห็นละ
มึง คือมึงพูดว่าไอแซคแข็งแล้วกูตกใจแป๊บ
ไอเขาเมือง
PG-13 นะครับ PG-13 PG-13 นะครับ <laughs> โอเค
ไอแซค แม่ง
และนี่คือ
นั่นนะเกมของคุณเล่นไปซะ
ที่กูโวยวายไปรอบที่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ กูหาความสัมพันธ์จากตรงกลางดีไหม อันนี้มีแต่อันใหญ่ อันนู้นไม่มีอันเล็ก เพราะฉะนั้นอันเล็กต้องเชื่อมกับอันนี้ถูก เออ
เสร็จเสร็จแล้วบอกนะ
อ๋อ ต้องอย่างนี้ป่าวะ
ให้ผมช่วยวะครับ
เดี๋ยวก่อน โอเค thank you. Pump station 1 activated. ไม่มี objective เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวตาย
มันจะกระแทกหน้ากูใช่ไหม
ใช่
อ๋อ กูเห็นแล้ว เอ๊ะ ไหนวะ ไม่
เอ้ยไอ้แม่งเสือกวิ่งไวอีกคือปกติไอ้เฮี้ยนี่มันจะ
ไม่
โดนไอ้ที่นี่ทิ่มตายเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมกดเอง
เออ
เพราะของผมมันนานกว่า
อ่ะฮะ
ป่ะ
แม่งเป็นระบบที่โคตรแมนนวล ชีวิตจะมีอะไร น่าลุ้นไปกว่านี้อีกไหม อ๋อ กูต้องวิ่งไปทางเดิมเหรอ
อือฮะมันต้องวิ่งเข้ารูตรงนู้นอ่ะ
Yeah.
เดี๋ยวผมกดฮะ ป่ะ
เงาเงา
อ่ะเล่นต่อ
กูควรจะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย
ลองไปเถอะ
กูต้องหาคอรนอก่อนใช่ไหม เย้ อันนี้เราทำได้แล้ว
ระวัง
What?
นั่นคือระเบิดใช่ไหม
อ่าฮะ จริงๆผมติดปืนมาผิดอ่ะ
เออ จริงๆผมว่าผมชอบพวกนี้มากกว่านะ แม่งยิง headshot ตายได้ ง่ายกว่ากันเยอะเลย
เดี๋ยวก็
ของเต็มเลยเย้
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
มีเสียงดังมาจากอีกฝั่ง แต่ช่างมันแล้วกัน Ready when you are
ไอ้เหี้ยไม่โดน
อ้าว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 
ไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> อะไรกูวะ
อ้าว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 
เอาไหมเล็งนอกเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่
ชาร์จก่อนไหม
ไอ้เหี้ยสัตว์ชาร์จก็ได้แม่งสตีนเว้ย
ทำไมวะ เนี่ยกูยังเล็งโดนเลย ทันไหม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 ทัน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 
เหี้ยเกือบโดนบี้
Let's keep going before we get crushed again.
<sighs>
นั่นมันอะไร
Sergeant Cochran, take the security key and head to
Optional mission
อ่าฮะ
Depot 212. I haven't heard a thing from Sergeant Lumley, not since the Franklin incident last
เอากุญแจนี้ ไป depot 212
อ่ามันเป็นหลัง
week. Sure, I express the importance of the supplies stored there.
ก่อนที่ เราเข้ามาหลังเนี่ยที่อยู่ กลาง หิมะ
Find out what happened to Lumley, and more importantly,
อ๋อจำได้แล้ว
เออเดี๋ยว ผมพาไป
secure our food and ammunition.
เราจะต้องกลับไปทางเดิมหรือเปล่า
ไปนี้แหละ
โอเค
เดี๋ยวผมพาไปเองฮะ
เอ้ยเราเจอสูตรคีออสแล้ว เราจะได้ชุดกันหิมะใช่ไหม
คือถ้า
Yes
คุณเดินผ่านแบบไม่เปลี่ยนชุดมันจะไม่เข้า
ฮะ
แน่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนชุดก่อน
ก็คือถ้าผมใส่ชุดหิมะผมจะย้อนกลับไปไม่ได้
ไม่หมายถึงว่ามันจะถ้าคุณไม่ใส่ชุดใหม่มันจะไม่ให้ผ่าน
อ๋อโอเค เฮ้ยชุดนี้แม่งดูดีกว่ากันเยอะเลย ผมชอบชุด
โอเค คุณใส่ชุดนี้ใช่ไหม
แนวนี้มากเลยมีคนที่แผงคอเนี่ย แล้วเราจะต้องย้อนกลับไปหรือเปล่า
หึ
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนดิรอผมก่อน
โอเค เอาแอบส่องคิโยแต่งตัวก่อนนะครับ อ้าวเสร็จแล้วโอเค <laughs>
เดี๋ยวก่อนเด้
สัญญาณแม่งดีกว่าสัญญาณเซเว่นอีก แม่งกูว่าเซเว่นเตือนกูบ่อยเกินแล้วนะ
ใช่ชุดนี้อ่ะชุดเดียวกันเปล่าวะ
ชุดนี้แหละ สิ
คือถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องอ่ะ
อืม
ช่วงเนี้ย ไอตอนเนี้ย
อืม
ผมจะไม่ได้ใส่ชุดนี้ <laughs> เออ
อ้าวเหรอ
มันจะเป็นอีกชุดหนึ่งแต่ว่ามันจะสลับกัน
โอเค แซมให้เราเข้าไปหน่อย เราหิว
Private Sam Ackerman.
นี่แซมไมเคิลแมนมีใครอยู่ข้างนอกนั้นไหม
It's Dr. Serrano. Listen, you must make your way to Facility 1. Do you hear me? Lives depend on it. Doc? Whose lives? Everyone's! Just go, Sam! Go now! I'll try, Doc. I'll try.
We must all be made whole, make us whole, make us whole. อ่า แต่ด็อกเตอร์เซราโนมันเป็นคนเดียวกันกับที่เขากล่าวถึงใน prologue ปะ
อ่าฮะ เอลเซราโน
นั่นหมายความว่าเทปที่บันทึกนี้ก็จะมีอายุประมาณ200กว่าปีที่แล้ว
น่าจะใช่แหละ
คนสมัยนี้เก็บของกันดีเนาะ อ่ะเราลงกลับมาชั้นล่างนี่นะ
ผมเปลี่ยนปืนแป๊บ แม่ง หยิบปืนผิด
เอ้ยเดี๋ยวแล้วศพของ Buckell อ๋ออยู่นี่
ละลายหายแล้วมั้ง <laughs> ไม่อยู่นะโอเค
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เออ ลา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  เก็บของแป๊บ เราได้ Medic Support Handgun เออเป็นปืนพก
โอเค คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วมั้ง
2 damage
โอเครู้เรื่องเรียบร้อย เติมกระสุน
โอเค อ้าว
โอ้ไม่ต้องเติมอ่ะเอากระสุนเข้า
เหลือ 10 นัดโอเค
<laughs> กระสุนเยอะเกิน
ของเรายังโอเคอยู่ไปรีบไปกันเถอะ
โอเค let's go
ได้เลย
เอ่อ
เออ
ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวใครไปเปลี่ยนแล้วกัน
I know เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอุณหภูมิแล้วใช่ไหม
ใช่
เราห่วงพวกนี้แทนใช่ไหม
อ่าฮะผมเรื่องเลือดแทน
เอาละเราจะไปเช็ค security 212 กัน ใช่ทางนี้ป่าวะ
มันยังไม่บอกหรอก เอ๊ะใช่ป่าวะ
ว่าไม่น่าใช่นะ
เออกลับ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 
ไอ้แม่ของมึง
จำไม่ได้ กลับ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  กลับกลับกลับ
Kiosk bench โอเค
อ้าย ไม่
ว่าน่าจะ ทางนั้นน่ะที่มึงกำลังเดินไปถูกแล้ว
ฮะ
ลิง ดูบาโร ฮัลโหล ฮ่าฮ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณเข้ามาเก็บคุณมีหุ่นปะ
หุ่นอะไร
เต่าอ่ะ
อ๋อ
น้องเต่าอ่ะ
มีสองตัว
เออ
คุณจำได้ด้วยเหรอ
ถ้าผม จำไม่ผิดในนี้จะมีของ ลองเอาเต่าสแกนดูดิผมสแกนไม่ได้
เดี๋ยว fucking die
Behind you
มึงเคยเจอเปล่าปืนอัดลม อันนี้ไม่ใช่รุ่นเวอร์ชันไทยนะ
ตรงนี้เปล่าวะ
ตรงนี้แหละ
อ้าวตรงไหน
ตรงนี้
จริงดิ ปล่อยด้วยเพื่อความมัน บ่าเราจะได้เปลี่ยนปืนง่ายขึ้น
มันปล่อยได้ตัวเดียวเนาะ
ใช่ตรงนี้มีที่เดียว
เอ้ยเรากำลังไป optional mission กันนะครับเราจะไม่ตามทางหลัก นายเห็นเมื่อกี้ไหม
เฮ้อ
มันเล่นกัน
อะไรเหรอ
<laughs> มันเล่นกายกรรมให้พวกเราดูกัน
อ๋อเห็นเห็น
โคตรเท่เลย ฮะ เราเดินเลยมาหรือเปล่าวะ มันควรจะไม่ห่างขนาดนี้หรือเปล่า
ห่างอยู่นะ
ก่อนเข้าไอ้พวกนี้หมดเลยเหรอ
อือฮึ ของฟรี น่าจะใช่ทางนี้
แดงชาเชียว ตอนนี้ว่าเลือด
นี่ไง
โอเค
This way. Fuck you bitch.
มันเข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เป็นป้อมยามไม่ใช่ห้องน้ำ ถ้าข้างในจะหนาวกันขนาดนี้ Scav S C A F อ่านว่า Scav ไม่ใช่เห็น เปิดสิ Thank you. Optional mission supply depot
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่
Depot
mission เสริม เรียกว่า mission เสริมได้ไหม
ใช่ เรียกว่า mission เสริมแล้วถือว่า
เป็นตัวเติมเต็ม เรื่องราวของ Dead Space 3
รูโซ
Anybody there?
มีใครอยู่ไหม
Oh, hell, there ain't nobody here.
ไม่มีใครอยู่เลย
Someone left the music on.
มีคนเปิดเพลงทิ้งไว้
You located is Sergeant Lumley's rig. We should be able to pick up his suit's transponder. Why did the General send us here anyway? Boy, an army marches on its stomach. We won't last 1 week on this planet without our food and guns. Lumley has both.
โอเค
Ah, shit.
ที่นี่เป็นแหล่งเสบียง และเราก็จะมาตามหาเสบียงกัน เสบียงที่ลัมลี่มีทิ้งไว้แล้ว
เหรอ
น่าจะเป็นที่สองคนนั้นตอนแรกมาใหม่มั้ง
อ๋อใช่คุณต้องเป็นคนเปลี่ยนไอ optional mission นะ
คือยังไง
กดที่แท็บอะครับแล้วกดเลข2เลื่อนไปที่
อ๋อ
table ทางขวา
yes โอเค
โอเคพอเวลากด V อ่ะมันจะได้แสดงว่าเราจะไปไหน
อ๋อดีมาก
เมื่อกี้ผมก็นั่งเปลี่ยนตั้งนานผมลืม
ทำไม <laughs> ทำไมลิฟต์มันลงนานจังวะ
ไปไม่เล่นไอแซค มาโหลดฉากอยู่
ลิฟต์เร็วๆ เรามาเล่นต่อเพลงรอกันไหม
ไม่
กอเอ้ยกอไก่
<laughs>
คุณเล่นคนเดียวก็ได้ นี่มันอะไรเนี่ย
อ้าว อ้าว
ฮะ
ทำไมมันบอก <laughs> ส่งขึ้นเข้าผิดด้านเหรอวะ
นี่คือมึงพากูมาผิดที่หรือเปล่า
เออน่าจะใช่ คือไม่รู้
แล้วนี่อะไร
เอาใหม่เพราะกูลืมเมื่อกี้กูลืมบอกมึง
นี่มันยานเมเจอร์ซินเพล็กซ์
ใช่มันจะมีไปที่อื่นด้วยแต่ว่าช่างมันเถอะเรากลับขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า
แล้วกูก็ต้องไปขึ้นลิฟต์ใหม่นะ
ใช่แล้วขึ้นลิฟต์ยาวๆไหม
<laughs> กิ้งเล่นรอแป๊บ กิ้งกิ้ง
เบรกแดนวะเบรกแดนวะ
เบรกแดนทำไงวะ ทำไงวะ
<laughs> กดนั่งอ่ะกดนั่งแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆ
นั่ งปุ่มไหนวะ
X
X
เออซ้ายขวาซ้ายขวาเออ
อาดาดา นี่มัน Battle of the Year
อ๋อ เบรกแดนเบรกแดน
Dead Space 3 เวอร์ชัน
Battle of the Year
โคตรเท่ แต่จริงๆ กูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า X เป็นปุ่มนั่ง แล้วมันช่วยกูแม่นขึ้นไหม
อะไร
กูนั่งยิงไม่ได้ด้วย น่ารักจังเลย We have to go that way.
อ่าฮะ
Find the stash supply. เราจะต้องหา supply Come on ไอ้สัตว์ มันเลียนแบบเราอ่ะ มันก้ม
<laughs> ศัตรูเริ่มฉลาดแล้วอ่ะมาเล่นดิอ่ะ
โอเค อันนี้กูเล่นเป็น กูเล่นบ่อยมากในภาค2
<laughs> มุกเดิมมุกเดิม
ฮ่าฮ่า กูว่าระบบนี้มันยังดูฉลาดกว่าระบบผี
โอเคอ่ะ
This way.
ข้างบนมีอะไรไม่ลองขึ้นไปเหรอ
เอาไงก็ได้ Thank you. สรุปเราจะขึ้นไปข้างบนไหม
แล้วแต่
ต่อ แท็ก ต่อ แท็ก อ๋อมีกล่อง มี stasis pack กับ ammo clip ที่เก็บไม่ได้แล้ว
ขี้เกียจขึ้นไปอ่ะ
ถ้ามันจะ frozen กันขนาดนี้ ทำไมช่วงนี้มัน in trend หนังจัง
ผิด <laughs>
That way. แล้วเราเจออะไรบ้าง Oh fuck What is this? นี่มันพระเอกของเราในแอมเนเซียหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วมั้ง
<laughs>
You so sexy.
Fuck with all the ribs หน้าอกมึงช่างเรียว <laughs> นี่คืออะไร
มีหน้าอกด้วยผมเห็นซี่โครง
All right.
เออซี่โครง
There's something wrong with this planet.
มีอะไรบางอย่างผิดปกติไปในโลกนี้
Something very, very wrong. Make us whole.
ทำให้เราเป็นหนึ่ง
What do you suppose that means?
มันหมายความว่าอย่างไง
Sergeant, please, sir, can we just get the hell out of here?
ลองไปที่นี่ได้ ไหม
No, not just yet. The transponder's further in. You crazy?
เราต้องขุดเข้าไปอีก
Sir! Well, wait for me!
หรือที่นี่มันเจอ marker ที่นี่วะ
เออก็ไม่แน่เหมือนกัน
แล้วเราจะมาไขปริศนากันต่อใน
ก็
part หน้านะครับ
ครับผม
Like Favourite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่ของผม fenrirwolfen และ
Kiyochii ครับผม
วันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ